ใบสะระแหน่ของใคร ใบไม่ใหญ่ใบไม่เขียวปลูกแล้วใบเล็ก วันนี้ยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้ใบสะระแหน่ของเราใบใหญ่ใบเขียว แตกยอดแตกกอออกมาเป็นพุ่มใหญ่สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาใส่ปุ๋ยใบสะระแหน่นะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้ค่ะ ใบเขาจะมีพวกแมลงนะคะ มีพวกแมลงมารบกวนแบบนี้ แล้วก็ใบเขาจะเริ่มเล็กลงค่ะ วันนี้ยายปานก็จะพามาใส่ปุ๋ยให้กับต้นสะระแหน่ของเรานะคะทำยังไงให้เขาใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เขียวงามค่ะ ป้องกันแมลงนะคะ ที่มาเจาะกินยอดสะระแหน่ของเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยายปานก็จะพาไปบำรุงใส่ปุ๋ย มาดูปุ๋ยของยายปานค่ะ ที่ยายปานใช้ประจำนะคะ ที่พืชผักที่เราปลูกอยู่ในกระถางค่ะ ก็จะเป็นดินนะคะ ที่ยายปานหมักปุ๋ยเอาไว้ ก็จะมีเปลือกไข่ผสมไปด้วยนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวค่ะ จะมีมูลไส้เดือนด้วยนะคะ ที่ยายปานใส่ลงไป แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับยายปานจะใส่อย่างละส่วนค่ะ เป็นมูลไส้เดือนเนี่ยค่ะ มูลไส้เดือนนี้นะคะ ไปหาซื้อที่ร้านเกษตรได้เลยค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมายายปานจะพาดูไล่แมลงของยายปานที่ยายปานก็ใช้ประจำเหมือนกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีน้ำยาล้างจานจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ส่วนขวดนี้นะคะ จะเป็นน้ำส้มควนไม้ค่ะยายปานก็เตรียมน้ำไว้1ป๊อกกี้นะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะยายปานก็เอาใส่ ส่วนน้ำส้มควนไม้ยายปานก็เอาใส่เท่ากันนะคะ1ช้อนชาเหมือนกัน ประมาณนี้ นี่นะคะเราก็ได้แล้ว ฉีดพ่นแมลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักทุกชนิดฉีดได้หมดเลยค่ะ
ป้องกันเพลี้ยหนอนได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเติมปุ๋ยกันนะคะนี่นะคะสะระแหน่ของเราเนี่ยค่ะ ข้างล่างนะคะ ดินเขาจะยุบ ยังไม่ได้เติมเขาเลย ใช้แต่ปุ๋ยน้ำลดนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายปังก็จะพามาเติมปุ๋ย แบบนี้ เติมปุ๋ยที่เอาใส่ตรงโคนเขาเนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้โรยนี่นะคะ เอาใส่ตรงที่เขาแบบนี้เลย ใช้โรยเลยค่ะมูลไส้เดือนนะคะ ก็เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเรา ถ้าเราไม่มีมูลไส้เดือนนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยค่ะ ใบสะระแหน่ของใครนะคะ ใบเล็กๆ ไม่โตสักทีนะคะ ใช้เติมได้เลยนะคะ
ส่วนมูลไส้เดือนยายปานก็จะเอาใส่เดือนหนึ่ง2ครั้งหรือ3ครั้งก็ได้นะคะ
บำรุงดินได้อย่างดีเลยทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ
นะคะ
เติมเสร็จแล้วใช้น้ำลดเลยค่ะ มาดูนะคะ ยอดไหนไม่สวยนะคะ ที่มีแมลงแบบนี้ให้ตัดออกเลยค่ะ ก็จะได้แตกใหม่นะคะ เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้นี่เลยค่ะ ฉีดพ่น ป้องกันแมลงนะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ บำรุงง่ายๆนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงฉีดพ่นแบบนี้นะคะ 2-3 วันนะคะ ฉีดครั้งค่ะ
จะฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ
ตัดไปแล้ว แล้วเขากำลังแตกออกมาใหม่ นี่นะคะเขากำลัง แตกยอดมาใหม่เลยค่ะ ให้ตัดออกนะคะ ตัดยอดเขาเนี่ย ตัดบ่อยๆค่ะ เขาจะแตกออกเป็นกอพุ่มใหญ่เลย
หลังจากที่ยายปานใส่ปุ๋ยไปได้ 2-3 อาทิตย์นะคะ เขาแตกใบใหม่ออกมาเนี่ยค่ะ ใบใหญ่มาก แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ แตกยอดออกมา อย่างงามเลยค่ะ ส่วนแมลงก็ไม่มีมากัดกินยอดใบสะระแหน่ของยายปาน เพราะว่ายายปานใช้ป้องกันแมลงเอาไว้
ส่วนใครที่ปลูกใบสะระแหน่ใบไม่ใหญ่ใบไม่เขียวใบไม่โตแบบนี้นะคะ ก็ลองไปใส่ปุ๋ยดูแล้วก็ป้องกันแมลงให้เขาด้วยค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ